ฮัลโหลครับ
อะไร
โอ้โทษทีโทรคิดว่าจะโทรหาคนที่ไหนได้โทรหาควาย <laughs> แล้วมันเรียกกูมาทำไอ้เหี้ยอะไรวะ อุ้ยโทษที เหยียบหมาเปล่าวะ
ปากอย่าดีเหอะ
อะไรครับ ผมไม่ได้ด่าคุณนะอย่าหลอน
อย่ามา
อย่ามาอะไรขอร้องอะไรครับ
ขอร้อง พูดจามึงทำเร็วกูมึงยังพูดจาอย่างนี้อีกเหรอทำไมเป็นผู้ชายแบบนี้วะ
ทำเร็วเลยครับ
โห
<laughs> ใช่ครับผมมาเหรอ
โอ้ย ไม่เห็นรถเหรอครับ
ไม่เห็นรถโทษผม
อ๋อไม่เป็นไรครับโทษโทษทีโทษที
ฮัลโหลครับ
อะไร
โอ้โทษทีโทรคิดว่าจะโทรหาคนที่ไหนได้โทรหาควาย <laughs> ผมแจ้งนะเอาตรงๆผมแจ้งนะ ผมแจ้งนะครับ
ก็แจ้งไปดิ ทำไมอ่ะ
เหมือนมากเลยครับผมพูดตรงๆถึงว่าทำไมเชื่องจัง เนี่ย อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ที่มานี่มันมาตามจับผิดเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ได้ตามจับผิดเนาะคิดว่าลุงมาอยู่นี่ฮัลโหลก็ขับมามันจะมีสักกี่แลนอะ
เออ อ๋อ อ๋อไม่รู้ครับแค่ถามเฉยๆถามเฉยๆครับคุณมะนาว คุณจะใส่ลมณ์เพื่ออะไรอ่ะ
เหม็นเขี้ยมึงว่ะ
ที่ผมเห็นที่หน้าคุณผมยังผมยังต้องมาดมเลย
หุบปาก
อ๋อเป็นหมาแล้วเหรอ
ไม่เสลอเนาะบอกว่าหุบปาก shut up อะเข้าใจปะ
อ๋อ ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นหมา
อุ้ย ใส่เพิ่งเห็นอันเนี้ยว่าใส่เข่าควายด้วยอะ
อ๋อ
อืม
สงสัยแม่งนี่นี่ใช้ขี้เลื่อยหรือเปล่าครับบอกทางตรงใช้ขี้เลื่อยคิดหรือเปล่ามันมันไม่ใช่เขาควายนะอย่างโง่อะ
อุ้ยทำไมคุณใส่แล้วดูเหมือนเขาควายจังเห็นคนอื่นใส่แล้วดูน่ารักนะ
ไม่คุณอาจจะดูโง่ก็ได้นะ กูเรา
แต่คนดูหน้าเหี้ย
แต่คนดูโง่ไงก็ไม่รู้นะกูเรา นี่นี่มาตามตรงเหอะ สีผมนี่
ทำไมหรอ
สีผมนี่ขี้ตะไคร่หรือเปล่า
อ๋อคือเลือก ก็ไม่ได้ตั้งใจเลือกอะเลือกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเหลืองอะเพราะตอนนี้เกลียดสีเหลืองมีอะไรเปล่า
อ๋อ ดีนะครับที่เกลียด เห็นเขาบอกว่าคนเกลียดอะมักมักรัก น่าจะรักมากด้วยดูจากตรงแล้วใช่ป่ะถ้าเกลียดเยอะๆแปลว่า คนนั้นเขาจะรักเยอะๆใช่ป่ะ
มโนหรือเปล่าเกลียดก็คือเกลียด รักก็คือรัก
อะไรมะกรูดผมไม่กินครับมะกรูดอะไรอะไรมะกรูดอยู่ดีบอกมะกรูดเฉยเลย
โง่เนาะ เกลียดก็คือเกลียดดิรักจะไปรักได้ไงอ่ะงงคืออะไรหรอ
อยู่ดีเมื่อกี้มาพูดมะกรูดเฉยเลยงง รั่วแล้วเหรอ
มโนมโนหรือเปล่า หูเป็นไรอ่ะ หูมีปัญหาเหรอ สงสัยไม่ค่อยแคะขี้หูอะเนาะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหผมไม่ถ้าหูผมมีปัญหาหูคุณอะต้องใช้ยานะผมบอกเลยยายาหยอดหูอะ
โอ้ย ลืมไปปกติคัตเติ้ลบัดนี่คงไม่เคยใช้เออโทษทีว่าแล้วทำไมหูเหม็นจัง
ไม่ <laughs> แต่ของคุณอะน่าจะเหม็นกว่านะเชื่อคนอื่นมากกว่า
หึ
ใช้น้ำยาหยอดหูมันก็ดีนะครับง่ายๆ จะได้เชื่อคนที่ใกล้ตัวมากกว่าเชื่อคนอื่นอะเข้าใจปะ
ใกล้ตัวใครเหรอ
ใช่ปะแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปเออเออโอ๊ยไปไปห้าพันขอรูปนะขอรูปนะเพื่อเพื่อถามหน่อยเพื่ออะไรหรอ
โอ้ แค่เอาหลักฐานมายืนยั
ไม่ไม่เพื่ออะไรหรอ
น ทำไมอ่ะทำไมหรอมีอะไรเปล่า
ทำไมหรอว่าผมไม่รู้ เหรอ
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงหรอ
อาใช้ขี้เลื่อยเคยขี้เลื่อยคิดมากนะครับง่าย
เราก็โง่จริงๆแหละอย่างที่นายพูดแหละถ้าเราไม่โง่เราจะมีแฟนเป็นนายเหรอ
ๆอ๋อโทษทีครับ มันไม่เกี่ยวนะครับที่ที่ที่ว่าการที่มีแฟนเป็นผมแล้วจะโง่อะมันอยู่ที่ตัวคุณนะว่าโง่
โง่เชื่อนายไง
ไม่เกี่ยวครับเอ้ย
เลยดูเป็นควายมาตั้งนาน
ผมว่าคุณอะโง่เชื่อคนอื่นเอาจริงๆอะคุณอะโง่เชื่อคนอื่น มากกว่าเชื่อผม คุณจำไว้คุณมะนาว คุณก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าคุณอะว่าคุณอะอะไรคุณไปฟังคนอื่นคุณเชื่อคนอื่นนี่ผมถามตรงๆอะ
คุณ
คุณโง่หรือเปล่า
คุณคะเราโง่มาตั้งแต่อืมเกือบจะหนึ่งปีแล้วเนาะที่เราโง่เนี่ย แบบ
อ๋อไม่ครับแต่แต่แต่
ฟังคำคุณอะ ทำไมอะ
แต่แต่คุณโง่หนักคือคุณโง่ที่จะแบบว่าเชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อแฟนตัวเองนะจำไว้อันนี้คือมหาโง่
คือที่ผ่านมาเราก็เชื่อคุณมามากแล้วไง
เอ้าเชื่อมากอะไรเหรอผมทำอะไรให้ผมถามให้แค่นี้
ทำไมอะ โอ้ย
ผมมีใคร
คนทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจหรือเปล่า
คุณอย่ามาพูดเลยว่าการรู้อยู่แก่ใจเอ้ยใจหรือยังไง
เฮ้ย คำพูดคนอะมีเป็นสิบ ทำไมอะ
อ๋อแล้วไงอ่ะ
ทำทำอะไรไม่เนียนเลยเหรอ
ไม่คำพูดคนมีอะไร
อะไรอะ อะไรคือ ที่พี่หลกบอกว่าอะไรตุ่นตุ่นเอ้ยที่พี่เปรมบอก อะไรกล้วยกล้วย คืออะไรหรอคือผู้หญิงเรียกว่ากล้วยพี่เปรมบอกงั้นหรอ
เอ้าไม่เขาอาจจะหลอกคุณแกล้งคุณหรือเปล่า
โอ้โห
นะผมถามจริง คุณก็รู้นี่ว่าพวกพี่อะชอบแกล้งผมอยู่แล้วทำไมหรอ
เอ้าคุณบอกว่า
เออเออบอ
คุณเคารพพี่เราก็ต้องเชื่อพี่คุณดีในเมื่อคุณรักพี่เราก็รักพี่คุณเพราะเราเป็นแฟนคุณเราต้องเชื่อพี่คุณสิคะ
กว่าอะไรเหรอบอกว่าอะไร เขา เอาเจ้าเหรอ คุณอคตินี้มาจากไหนวะอคติ
ทำไมอ่ะเอาเราเคารพพี่เหมือนที่คุณเคารพไงคุณรักพี่เราก็รักพี่คุณเพราะเห็นว่าเป็นแฟนเพราะเราเป็นแฟนคุณ
อ๋อ สมมุติถ้าสมมุติถ้าพี่ผมบอกว่า <laughs> ผมไม่มีใครคุณก็จะเชื่อเหรออย่างนั้นเหรอ
มันก็เป็นบางอย่างเนาะเราก็ไม่ได้เชื่อทุกอย่างหรอก
ใช่เหรออ๋อแต่คราวนี้คุณคุณคุณเชื่อง่ายเนาะแต่จริงคุณดูเชื่อง่ายเนาะ มันก็แล้วแต่คุณนะครับมันก็แล้วแต่
ทำไมอ่ะ
หน้าตาคุณอะเห็นเห็นเปลี่ยนสีรถแล้วนี่สีอะไรก็ไม่รู้โคตรแก่เลย
ไม่ อ้าวก็เรามันแก่อะให้ทำไงอ่ะดูแค่สีผมก็รู้แล้วว่าแก่ทำไมหรอ
<laughs> ก็คุณมันแก่ไง
มันก็ตามอายุของเราอ่ะ
โอ้แต่มันแก่เกินโอ้คุณแปดสิบแล้วครับเนี่ย
อ้าว ทำไมอ่ะ ถึงเราจะแก่กว่าคุณอ่ะ <laughs> แต่หน้าเราก็ไม่ได้แก่กว่าคุณนะ
ไหนเหรอหน้าแก่ไหนเหรอไหนเหรอหน้าแก่ครับ นี่ครับหน้าผมนะนี่น่ารักกุ๊กกุ๊ก หน้าคุณยังแก่กว่าหน้าผมอีก นะครับ
อ๋อที่บ้านไหนเขาบอกว่าทาบรัชออนสี
ไม่ได้บัตรอ่อนครับไม่ได้บัตรอ่อนนะโทษที
แดงๆเนี่ย เอาลิปมาทาเหรอคะ
โทษที ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่า เมคอัพครับน้องอย่าเอ๋อนะ
เมคอัพอะมันคือบรัชออนนะคุณ
ไม่ไม่ไม่ผมเลยใช้เมคอัพนะ
เอ่ม Google ไหม Google ไหม Google ไหมคะ
โทษต้อง Google แต่ผมน่ารักนะคุณรู้หรือเปล่า
ตรงไหนเหรอ
คุณเต้าโง่ คุณเต้าโง่ คุณหูเบา
เออ ปลาทองมันร้องไงรู้ปะ
มันร้องไงเหรอ
ไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้
พ่อง
<laughs>
พ่องพ่องมึงอะ ไม่เคยไม่เคยได้ยินไม่เคยดูเหรอ
ไม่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 ฟังนะฟังนะอันนี้คุณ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 เต้าโง่ฟังนะปะปะทอบ้านพ่องมึงร้องได้เหรอไอ้ควาย
คุณไม่เคยดูหนังเหรอบ้านนอกทาง
ดูหนังอะไรเหรอดูหนังปะทองพูดได้เหรอมึงบ้าหรือเปล่าครับนี่คุณโง่หรือเปล่า
นั่นก็คงไม่เคยดูจริงๆอ่ะ
ไม่ผมถามตอนนี้คุณโง่หรือเปล่าครับ แค่นี้คุณโชว์อาสมองอันน้อยนิดของคุณเพื่อมาทำร้ายตัวเองนะ ปะทองบ้านพ่องคุณเหรออันนี้ไอ้นี่ได้ฮะผมถามจริง
ก็คุณไม่เคยดูนี่
โอ้มันมัน
หนังมันก็ สงสัยยังไม่เกิดแหละอืม
ฟังนะครับ ฟัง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 นะครับ หนังก็คือหนังครับมันไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับจำเอาไว้นะครับ
อ๋อโทษทีพอเรา
อย่าเอออย่าโง่
พอดีเราโง่เราก็จำมาจากในหนังอะว่าปลาทองมันแบบ
อ๋อ
ชอบทำปากว่าพ่องพ่องอย่างนั้นนะ
ไม่ผม อ๋อผมก็เลยพูดตามผมไงไงปลาทองบ้านพ่องมึงอะร้องพ่อมึงเหรอปลาทองมันพูดได้เหรอไอ้ควาย
ด่าเหรอ
ขำอะไรเหรอผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้ด่าผมด่าตรงไหนอะคุณเต้าโง่
ไอ้ควายไง
ไอ้ควายเพราะเอ้า ผมไอ้ควายมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคำด่าหรือเปล่าครับคุณคิดไปเองหรือเปล่าเออ
เออใช่ใช่ใช่โทษทีเพราะมันแปลว่าคุณ
ไม่ใช่ครับมันไม่ได้แปลว่าผมผมชื่อ Bun Reuang ครับโทษที
ก็บุญเรืองคือควายไงเห็นมีคนพูดกัน
ไม่ใช่ครับ Bun Reuang Bun Reuang Bun Reuang ไม่ใช่ควายนะครับคุณอย่าโง่นะ
เขาบอกว่า บุญเรือง
ไม่คุณอย่าคิดเองอย่างแรกเลยอย่างแรกเลยคุณคุณคุณอย่างแรกเลยคุณอย่าคิดเองเออเองนะครับคุณเต้าโง่
ก็เท่ากับควายแล้วบุญเรืองก็เท่ากับเหี้ย
คุณเต้าโง่คุณอย่าคิดเองขอร้อง แล้วคุณใช้สีอะไรเนี่ย
อะไรหรอ
จอยให้มันเป็นระเบียบมากนะครับ ขอร้องละ
หืม
ให้เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
ต้องเรียกช่างแล้วต้องล้างรถซะหน่อย สกปรก
อ๋อ ของที่คุณแต่งอะไรที่คุณก็นั่นแหละครับเขานั่นแหละของที่คุณต้องล้างผมว่าคุณต้องซื้อของใหม่อ่ะผมดูจากทรงละ จำไว้ด้วยนะครับ คุณขี้ตะไคร่
เขาเรียกว่าสาหร่ายนะสาหร่ายญี่ปุ่น
คนขี้ตะไคร่จำไว้ทำไมอะผมผมผมมองเป็นขี้ตะไคร่อะพี่
คน คุณมันก็บ้านนอกไง
<laughs> สา สาหร่าย สาหร่ายเขาเรียกว่าขี้ตะไคร่เหรอ
Google นะ
ไม่สาหร่าย
สาหร่ายวากาเมะ
ไม่ไม่ผมผมมองเป็นขี้ตะไคร่ไงคุณลองไปดู Google ดู
ก็คุณมัน เนาะบ้านนอกอย่างนี้แหละ
มันเกี่ยวอะไรฮะง่ายๆคุณเคยฟังเคนเคนน้อยไหมครับบ้านนอกบ้านนอกบ้านหัวพ่อมึงอะ
ทำไมอ่ะ คุณคงไม่รู้จักหรอก ฮะพ่อมึงอะนะ
ไม่เคนน้อยไงครับเวลาเขาแรปอะ เอ้าคุณเคยฟังไหมเคนน้อยอะเวลาแรปเปอร์ลองไปเปิดฟังดูนะ Google อะ Google อะเหมือนที่คุณเจ้าพูดอะ
ทำไมอ่ะ ก็ไหนแล้วก็เปิดให้ฟังสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยมัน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 แรปด่าตอนไหนวะมันแรปด่ากับยังโอป่ะคอนโด
เฮ้ยคุณผู้ชายตรงนี้เขาเรียกว่ากะลาดอะไรเหรอ กะลาดแดงเหรอ เอ้ากะลาดอะไรนะ
แลนด์มาร์คแดง
โอเคครับ
ครับ มันแล้วแต่คนจะเรียกอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ รู้จักพี่ชายคนนี้ด้วยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้จักอะไม่รู้หมาที่ไหน
หนีไปดีกว่าเชื่อผม
ทำไมอ่ะคุณ เขาเป็นคนอันตรายใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะอันตรายยังไงหรอ
<laughs>
คุณคุณบอกเรามาสิเราจะได้ระวังตัวไง
เอาเลยพี่สาวคุยกับเขาไปก่อนก็ได้
เหมือนกับไม่ได้คุยอ่ะเหมือนกับไม่ได้คุยกับคนอ่ะ
คุยกับใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
กลัว
มีกล่องมีแกงไหมครับ
ผมมาแล้วฮะ
ไม่มีตัน
อ้าว พี่หนาว
พี่เอง
อ๋อ กระเป๋าแปดสี่ห้าพี่นาว
เขาตะ
เท่าไหร่วะ
ว่าพี่พี่บุญเรืองต้องจ่ายแล้วจริงช็อตเนี่ย
อ่าเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
โอ้ มีตังค์จ่ายหรือเปล่าครับไม่มีผมจ่ายให้ได้นะครับคุณขี้ตะไคร่
อ๋อไม่ต้องเสลอเนาะไม่ต้องเสลอขอร้อง
พี่จะ
พอดีมีเงิน
เออเออ
<laughs>
โอ้ โอเคฮะ ไหนขอขอขอชนอีกสักรอบหนึ่งได้ปะไอ้ถ้าคนมีเงินจริงอะได้ปะ
ตันตัน
ได้ปะ
ว่าไง
ไอ้กุญแจรถมันอะไรวะ
<laughs> ตัวเคพี่ตัวเค
ขำว่ะไอ้เหี้ยค่อยขำเลยไอ้ง่ายขำว่ะ
ได้ไหม
หน้าขำจุงเบยหน้าขำจุงเบย
Thank you น้อง
หน้าตลกชะมุด โอเคครับโชคดีนะครับผมไม่กลัวคุณละไอ้ง่าย
อย่างชอบคู่นี้เลยว่า
ไปเถอะไป ไปไปไหนก็ไป
ดี โอเคครับเมื่อย ไว้เจอกันนะครับคุณเต้าโง่
พ่อม
<laughs> เอาคุณด่าอะไรไหมหรอคุณด่าไหมหรอ คุณด่าไหมหรอผมถามง่ายๆผมถามคุณด่าไหมหรอ อ๋อ อ๋อคุณเต้าโง่ เต้าโง่เจอนะ <laughs> โง่ โง่จริงๆโง่แบบไม่มีวัวผสม
พ่อคุณอะ
อะไรอะไรใครท้อง <laughs>
จอก
กระจอกกระจอก กระจอก เนี่ยกระจอก กระจอกอ๋อกระจอกเหรอครับคุณมะนาวกระจอกนะคะ กระจอกเหรอครับกระจอกเหรอครับ <laughs> หนีหนี หนีหนีหนี หนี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  อะไรครับแจ้งตำรวจทำไมหรอ
เขาทำลายร่างกาย
เขาทำร้ายร่างกายตรงไหนล่ะครับ
เอารูปไหม
ตรงถนนเหรอ
หุบปากนะหุบปาก
ไม่คือคุณมายืนกลางถนนแล้วคุณก็บอกว่าเฮ้เฮ้ เหมือนคุณจะแห่อะไรสักอย่างอะผมก็
ไม่ไม่คุณตำรวจ คุณตำรวจ คือเราอะกำลังจะเดือดร้อนนะ
อะไรครับ ขำทำไมล่ะครับฮัลโหล เชื่อผมเถอะคุณอย่าเสียเวลากับคนบ้าเว้ยเชื่อผมเถอะ
ไม่ครับขอโทษ ขอโทษนะพอดีเรา คุณตำรวจคะประชาชนอะ จะรับฟังไหม
แจ้งความต้องแจ้งที่สนเท่านั้น
ไปแจ้งที่สอนอนะครับ
ได้เลยครับ งั้นขอนั่งรถไปด้วยเนาะ
โอเคครับ